คลิก ย่อลง คลิก อ่ะ คลิก ย่อสะบัดสะโพก หัวไหล่เวียง คลิก 1 2 3 4คลิกมา1 2 3 4เอาคลิก1 2มา คลิก ไป โอ้เป๊ะไว้ไปหลัง double knee อ้าวอ้าวอ้าว ไปสะบัดสาม ไปหลัง double knee ดัมโบ ไปหลัง double knee ดัมโบ สะบัดป่ะ ไป ยกแขนขึ้นให้สุด เท่าที่ทำได้นะไม่ต้องอายนะคะขออีกเที่ยว double knee สะบัด สุดท้ายสุดท้าย double knee แดมโบ อ่ะ เอวสามนะคะ ไขว้หลังทีเดียว เอวสามครั้งเก็บไว้1 2 3เก็บไว้1 2 3เก็บไว้1 2 3เก็บไว้ เดี๋ยวก็เก่งค่ะ6 6 7เตรียม สะโพกมาย่อเข่าลงเล็กน้อยบิด1 2 3แล้ว ย่อ หมุน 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 อ่ะ ไม้ฝ่าเท้าหน้าและหลัง หน้าหลังหน้า หน้าหลังหน้าเริ่ม อ่ะ เดี๋ยวแล้ว ห้า ห้า 6 6 7พยายามเปลี่ยนแขน เตรียมตัวควงหมัด แล้วซ้าย เตรียมตัว 1 1 2 3สไลด์1 2 3อ่ะ1 2 3สไลด์มา เร็ว